ขี้ผึ้งรักษาโรคสะเก็ดเงิน ยาหม่อง ยาสมุนไพรรักษาเกลื้อน น้ำมันไพล และยาแคปซูล เป็นยาสมุนไพรของกลางที่เจ้าหน้าที่สำนักงานคณะกรรมการอาหารและยา หรือ อย.และกองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิด เกี่ยวกับการคุ้มครองผู้บริโภค หรือปคบ ตรวจยึดได้ภายหลังจับกุมนายอนุวัฒน์ทับคง หมอเถื่อนที่สั่งจ่ายยาแคปซูลแผนโบราณ ให้ผู้ป่วยชาวต่างชาติหลายราย รวมถึงรายล่าสุด สาวชาวฮ่องกงผู้ได้รับผลกระทบจากการใช้ยาสมุนไพรของหมอรายนี้ จนเกิดอาการแขนชา เนื่องจากมีการตรวจสอบพบว่ามีสารหนูเกินกว่ามาตรฐานในปัสสาวะของผู้ป่วย เบื้องต้นเจ้าหน้าที่ตำรวจปคบได้ยึดของกลางที่เป็นยาสมุนไพรทั้งหมดแล้ว ประกอบไปด้วยยาหม่องบุญบาม ขี้ผึ้งรักษาโรคสะเก็ดเงิน กระปุกยารักษาคนไข้ชนิดผง ยาเม็ดบดอัดทำเอง สมุนไพรฝุ่นหอมปรับเกลื่อน น้ำมันไพรและยาเม็ดแคปซูล รวมมูลค่ากว่า สองแสน บาท
มันมี โลหะหนัก ผสมอยู่นะครับแล้วก็มี พบสารหนูด้วยอันนี้เป็นข้อมูลจาก จากที่ทางฮ่องกงแจ้งมานะครับเพราะตำรับนี้ไม่ได้ขึ้นทะเบียน เพราะนั้นเราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจริงๆแล้วมันมีอะไรบ้างนะครับแต่เราก็จะดูจากผลว่าถ้าเจอคือตอนนี้ไม่ว่าตำรับยาแผนโบราณตำรับไหนเนี่ย มันมีประกาศของกระทรวงสาธารณสุขอยู่แล้วว่าห้ามไม่ให้ ไม่ให้มีคือให้มีระดับในระดับหนึ่งอะเช่นสารหนูให้มีได้เท่าไหร่อะไรเงี้ยเขาระบุแคดเมียมมีได้เท่าไหร่ตะกั่วมีได้เท่าไหร่อะไรเงี้ย มันจะเป็นระดับที่ปลอดภัยนะครับ
เบื้องต้นเจ้าหน้าที่แจ้งข้อหาหมอเถื่อนสี่ข้อหา ประกอบไปด้วยผลิตยาแผนโบราณไม่ได้รับใบอนุญาต ผลิตและจำหน่ายยาโดยไม่ขึ้นทะเบียนตำรับยา ประกอบกิจการและดำเนินการสถานพยาบาล โดยไม่ได้รับใบอนุญาต และประกอบวิชาชีพเวชกรรม โดยไม่ขึ้นทะเบียน และรับอนุญาต ซึ่งมีโทษจำคุกไม่ต่ำกว่า สาม ปี และปรับตั้งแต่ ห้าพัน ถึง หกหมื่น บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ
มีความผิดนะครับ เนื่องจากเป็นการเปิดสถานพยาบาลที่ไม่ได้ขออนุญาตนะครับ อันนี้มีความผิดตามพรบสถานพยาบาลนะครับ อันนี้ก็มีความผิดนะครับ จำคุก สาม ปีปรับ หกหมื่น บาท การประกอบวิชาชีพตรงนี้เนี่ยนะครับ ไม่ได้รับอนุญาตนะครับ ไม่ได้เป็นผู้ที่ไปได้ประกอบวิชาชีพที่ถูกต้องนะครับ อันนี้ก็จะมีความผิดตามพรบวิชาชีพการแพทย์แผนไทยนะครับ ก็มีโทษจำคุก สาม ปีปรับ หกหมื่น บาท เช่นเดียวกันครับ
การจับกุมในครั้งนี้ทำให้เจ้าหน้าที่ อย.และหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ย้ำเตือนประชาชนให้สังเกต และตรวจสอบพิจารณาเลือกรับบริการสถานพยาบาลที่ถูกต้องตามกฎหมาย คือต้องแสดงชื่อสถานพยาบาล และเลขที่ใบอนุญาต มีใบอนุญาตประกอบกิจการสถานพยาบาล และใบอนุญาตดำเนินสถานพยาบาลอย่างชัดเจน แสดงหลักฐานการชำระค่าธรรมเนียมประจำปี และป้ายสีน้ำเงินแสดงรูปถ่าย และรายละเอียดที่เกี่ยวกับผู้ประกอบวิชาชีพหน้าห้องตรวจ เพื่อเป็นการการันตีความปลอดภัยในการรักษาโรค และไม่ทำให้ผู้อื่นได้รับผลกระทบ